น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูวันนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดกะหล่ำปีผัดไข่ค่ะ เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อบ่มีหยังหลายค่ะกะหล่ำปีกับไข่พริกกระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้องจ้าต้นหอมไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ตั้งน้ำมันร้อนใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่น้องวุ้นจะผัดไข่ให้เป็นชิ้นสวยน่าทานก่อนนะคะ จะไม่ผัดไปพร้อมกันกับกะหล่ำเด้อจ้าเด้อ เราจะผัดไข่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปตอนน้ำมันเดือดๆแล้วก็คนๆให้ไข่แตกค่ะ แล้วมันก็จะเป็นชิ้นออกมาแบบนี้นะคะ นี่จ้ะ ได้ไข่แบบนี้เราก็จะตักไข่พักไว้ก่อนนะคะ ตักใส่จานพักไว้เลยจ้า พอตักไข่ไว้แล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ไข่ก็สิเป็นชิ้นสวยแบบนี้น่าทานมากเลยค่ะ สิบ่เละค่ะพี่น้องจ้าขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยจ้าบาดนี้พี่น้องจ้าพักไข่ไว้จ้าตั้งกระทะให้ร้อนใส่พริกกระเทียมสับลงไปค่ะพี่น้องจ้าผัดพริกกระเทียมให้หอมจ้าพริกกระเทียมหอมแล้วแม่น้องวุ้นก็จะใส่กะหล่ำปีนะคะกะสิมีแตงผสมน้ำนิดนึงค่ะพี่น้องจ้าผัดกะหล่ำปีให้สุกจ้าผัดไปเรื่อยๆจนกะหล่ำปีของเฮาสุกเฮาจังสิเริ่มปรุงรสชาติกันเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะกะหล่ำปีสุกแล้วแม่น้องวุ้นจะเริ่มปรุงรสชาติเลยนะคะ ใส่ผงชูรสรสดีน้ำตาลทรายลงไปค่ะพี่น้องจ๋าตามด้วยซอสฝาเขียวแล้วก็ซอสหอยนะคะ ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ แล้วเราก็จะผัดเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ที่เราผัดไว้แต่ก่อนนะลงไปค่ะพี่น้องจ๋า นี่กะหล่ำสุกเรียบร้อยยังสุกเรียบร้อยผัดเข้ากันแล้ว ตามด้วยไข่ที่เราพักไว้ลงไปเลยจ้ะ นี่ เราจะไม่ผัดไข่ไปพร้อมกันตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไข่เราเละไม่เป็นชิ้นค่ะ พอได้แบบนี้เฮากับคลุกเข้าให้ไข่กับกะหล่ำเข้ากันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่มะเขือเทศกับต้นหอมลงไปก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดต้นหอมมะเขือเทศให้ยุบลงสุกเรียบร้อยก็ชิมดูรสชาติอร่อยก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า นี่ค่ะได้แบบนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็ได้ชิมรสชาติแล้วนะคะ อร่อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมจานมาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า สังเกตว่าไข่ของแม่น้องวุ้นจะเป็นชิ้นนะคะ มันจะอร่อยมาก มันจะไม่เละนะคะ ทุกอย่างจะไม่เละค่ะ ถ้าเราเอาไข่ผัดไปพร้อมกันกับกะหล่ำมันสิเฮ็ดให้ไข่เราเละค่ะพี่น้องจ๋า ไข่ของเราจะเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เตรียมจานมารอเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเทนะคะ ผัดกะหล่ำปีใส่ไข่ของเราลงไปเลยค่ะ นี่ เป็นจังไดค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับผัดกะหล่ำปีใส่ไข่ของแม่น้องวุ้น เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วจ้า อย่าลืมเด้อค่ะ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้จ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับถาดผัดกะหล่ำปีใส่ไข่จ้า